สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาเก็บเชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ดกเต็มต้นเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ แต่นกกระเหว่าก็มาช่วยเก็บนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลูกแดงๆใสๆแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำน้ำปั่นกันนะคะ เดี๋ยวมาขอเก็บไปก่อน เก็บแต่ลูกสวยๆนะคะ ลูกที่ไม่สวยเก็บไว้ปล่อยไว้ให้นกกินนะคะ ตอนนี้นกกระเหว่าก็จะมาเลาะที่สวนนะคะ นี่อันนี้รอยเจาะไปแล้ว มีทั้งนกกระเหว่า มีทั้งกระรอก มีทั้งนก ปลอดหน้านวลนะคะ ก็จะเลือกเก็บเอาแต่ลูกสวยๆนะคะ ลูกที่ไม่สวยหรือว่ามีตำหนิก็จะไม่เก็บ ปล่อยไว้เป็นอาหารนกนะคะ นี่ ลูกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่คือเชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ เก็บไปทำน้ำปั่น น้ำปั่นนี่จะใส่ได้ อุ้ย เอา เขาแก่แล้วแมลงวันทองก็เริ่มมานะคะ แมลงวันทองนี่ เป็นศัตรูพืชที่ร้ายกาจมาก ตอนนี้ข้างบนต้นโตแล้วนะคะ ต้นสูงเพราะช่วงนี้ไม่ได้ตอนกิ่งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่ เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่มีนกรอเจาะนะคะนี่ค่ะ เราจะเลือกเก็บเฉพาะลูกสวยๆ แล้วก็ ลูกที่สุกนะคะ เพื่อจะไปทำน้ำปั่น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับเชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อุ้ย ข้างบนนู้นเก็บไม่ถึง ตรงนี้ดกมากๆ นกก็เก็บกินตลอดนะคะ ก็เป็นทั้งอาหารคนแล้วก็ อาหารของนกนะคะ นี่ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ ลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ อ้าวไม่ชัด วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ แถบตรงนี้ก็มีนะคะ ดกๆเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้มีรอยนกเจาะแล้วนะคะ เราก็จะเก็บเฉพาะที่ ยังไม่มีตัวอะไรเจาะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปทำน้ำปั่น ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำผึ้งนะคะ ที่เวลาพยอมจะทำก็ ส่วนมากก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ หรือไม่งั้นก็เป็นน้ำอ้อยสีลำนะคะ ต้องมองในระยะสูงถึงจะเห็นเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เก็บมาได้ขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงพอแล้ว เพราะว่าเก็บไปมาก ถ้าเราปั่นกินไม่หมด เดี๋ยวเขาก็จะเสียเน่าเปล่านะคะ ไม่มีประโยชน์นะคะ เราก็จะเอาไว้ให้นกเขากินกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ